เลยกลายเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์และเกิดคำถามขึ้นตามมานะคะจากกรณีปังชา แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่มีข้อถกเถียงเรื่องของเอกลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารและของหวานมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นในที่อื่นๆของโลกด้วยค่ะ คุณธรณินทร์คะกรณีที่เป็นข้อถกเถียงในประเทศอื่นๆ คล้ายกับปังชายังไงบ้างคะ
เรียกได้ว่ามีทุกรูปแบบก็ว่าได้ครับคุณณัฐาครับมีตั้งแต่ใช้คำที่เหมือนกันมีตราสัญลักษณ์ที่คล้ายกันหรือแม้แต่รูปร่างของอาหารและก็รสชาติก็มีด้วยครับ คุณผู้ชมครับหลายบริษัทพยายามจะสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองเพื่อที่จะเป็นภาพจำนะครับแต่ละกรณีก็ต้องมาดูที่รายละเอียดกันครับว่าเกิดมีความคล้ายกันอย่างไรแล้วก็ดูข้อกฎหมายเพื่อที่จะหาแนวทางสรุปนะครับก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนครับว่ากรณีที่เรายกตัวอย่างกันในวันนี้นะครับจะทำให้เห็นว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดข้อโต้แย้งกันครับลักษณะของสินค้าที่มีความโดดเด่นแน่นอนว่าเป็นโจทย์ของผู้ประกอบการนะครับแต่ว่าก็มีคำถามเกิดขึ้นครับว่าแบบไหนใช้ได้แบบไหนใช้ไม่ได้มีตัวอย่างของสหรัฐอเมริกาครับเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นช็อกโกแลตไส้เนยถั่วนะครับซึ่งฟ้องร้องบริษัทที่ทำผลิตภัณฑ์เหมือนกันครับช็อกโกแลตไส้เนยถั่วเหมือนกันแต่ว่ามีส่วนผสมของกัญชาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการเปิดเสรีกัญชาในรัฐโคโลราโดและรัฐฟอรัฐวอชิงตันนะครับบริษัทเฮอร์ชี่ได้ฟ้องเรียกค่าเสียหายและขอให้บริษัทหยุดการจำหน่ายทันทีรวมถึง ระบุว่าเครื่องหมายการค้ามีลักษณะที่คล้ายกันโดยใช้ไม่ได้รับอนุญาตจากบริษัทนะครับรวมถึง ทำให้จูงใจเด็กมากเกินไปด้วยครับมีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับบริษัทเนสเล่ครับผู้ผลิต ช็อกโกแลต ที่เป็นยี่ห้อคิทแคทนะครับยื่นฟ้องบริษัทแคดเบอรี่อ้างว่าออกบริษัทออกผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตเวเฟอร์ที่มีลักษณะเป็นแพรสี่แถวเหมือนกันครับแต่ศาลยุติธรรมแห่งสหภาแห่งสหภาพยุโรปตัดสินว่ารูปร่างของขนมไม่ได้ทำให้แบรนด์แตกต่าง และมีกรณีคล้ายกันในเยอรมนีนะครับศาลสิทธิบัตรของรัฐบาลกลางหรือว่า เอฟ พี ซี ปฏิเสธคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ารูปทรงสำหรับของหวาน โดยพิจารณาจากฟังก์ชันทางเทคนิคเพียงอย่างเดียว ศาลแย้งว่าขนมหวานไม่มีฟังก์ชันทางเทคนิคโดยถือว่ารูปร่างของขนมหวานนั้นขึ้นอยู่กับความง่ายในการจัดการเป็นหลักในแง่ของการจัดเก็บการแบ่งส่วนและการบริโภคครับ แล้วก็มีประเด็นเรื่องของลิขสิทธิ์ด้านรสชาติในเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับเมื่อผู้ผลิตชีสสเปรดสำหรับทาขนมปังครับอ้างประเด็นทรัพย์สินทางปัญญาในเรื่องของรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ศาลเรียกให้บริษัทคู่แข่งนะครับเสนอเอกสารที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมมาครับและเรียกให้ทั้งสองฝ่ายส่งตัวอย่างมาให้ผู้พิพากษาชิมเมื่อกรรมการได้ชิมแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติเหมือนกันจนเป็นเหตุให้ต้องสอบสวนเพิ่มเติมแต่ท้ายที่สุดแล้วการเรียกร้องลิขสิทธิ์ก็ต้องเป็นอันตกไปนะครับ แต่ผู้พิพากษาก็เตือนครับว่าการเรียกร้องทรัพย์สินทางปัญญาทางประสาทสัมผัสอาจเพิ่มขึ้นหลังจากนี้เนื่องจากธุรกิจต่างๆก็มองหาวิธีใหม่ในการปกป้องผลิตภัณฑ์ของตนเองนะครับอย่างเช่นบริษัท Hasbro ผู้ผลิตของเล่นได้ยื่นคำขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ากลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของของเล่น Play-Doh ครับ ยังมีอีกหลายกรณีนะครับที่เกิดขึ้นมีทั้งชนะคดีถูกยกฟ้องและตกลงเจรจาระหว่างกันปัจจัยที่ทำให้เข้าข่ายว่าละเมิดลิขสิทธิ์คือการพิจารณาองค์ประกอบทั้งหมดที่ระบุว่าเป็นตัวตนหรือลักษณะเฉพาะที่โดดเด่นไม่ได้เป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจหรือใช้กันทั่วไปคู่กรณีมีความคล้ายกันมากน้อยเพียงใดขณะเดียวกันก็มีกรณีที่ถูกตั้งคำถามว่าการเรียกร้องลิขสิทธิ์เป็นช่องทางที่บริษัทใหญ่ใช้ปิดกั้นการเติบโตของธุรกิจขนาดเล็กหรือไม่ครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับกรณีปังชาในไทยก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนครับคุณณัฐาห้ามใช้ในภาพรวมที่คล้ายกันนะครับก็คือจะเลียนแบบโลโก้ของร้านนี้ไม่ได้รวมถึงภาชนะที่ใช้ในการเสิร์ฟของหวานของร้านนี้นะครับส่วนคำว่าปังชาไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษใช้ได้กันทั่วไปครับก็ต้องมาดูกันแต่ละกรณีนะครับว่ารายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรถึงต้องมาฟ้องการละเมิดได้ครับคุณณัฐาครับ
ก็ตอนนี้ข้อถกเถียงก็น่าจะชัดเจนมากขึ้นแล้วและมีคำตอบชัดมากขึ้นนะคะขอบคุณคุณธรณินทร์มากค่ะ
ขอบคุณครับ